แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ข้อที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นโจทย์ของเรื่องของหอกลั่นเหมือนเช่นเดิมนะคะ แต่เป็นหอกลั่นที่เขาพูดเพียงแค่หอเดียว ที่เป็นการแยกระหว่างเบนซีนและโทลูอีนที่มีเศษส่วนมวลเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำหนดมาคือ fraction ของเบนซีนและโทลูอีนเนี่ยให้มาตั้งแต่ในโจทย์เลยนะคะ คราวนี้หอกลั่นตัวนี้สิ่งที่แตกต่างไปกว่าข้อก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะการพูด detail ของหอกลั่น ซึ่งครูเคยพูดในห้องให้นักศึกษาฟังเป็นบางห้องนะคะว่าลักษณะของหอกลั่นเนี่ยหลักการพูดไปแล้วเนาะว่ามันเป็นกระบวนการแยกที่เป็นการแยกสารที่มีจุดเดือดที่แตกต่างกัน โดยสารที่ออกด้านบนเนี่ยจะเป็นสารที่มี boiling point หรือจุดเดือดต่ำกว่า ส่วนที่มีจุดเดือดสูงกว่าเนี่ยก็จะออกที่ด้านล่างนะคะ ดังนั้นพูดง่ายๆว่าในหอกลั่นเนี่ย T ด้านล่างตัวเนี้ยนะคะจะมีค่าสูง ส่วน T ด้านบนหอกลั่นจะมีค่าต่ำกว่านั่นเองนะคะ จึงแยกจุดเดือดที่มันแตกต่างกันได้ตามนั้นอ่ะคราวนี้ประเด็นพอถึงจุดเดือดที่มันต่ำเนี่ยด้านบนเนี่ยสารที่มันเดือดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอขึ้นไป ส่วนตัวที่จุดเดือดสูงเนี่ยมันก็จะไม่ออกข้างบนเพราะว่ามันยังเป็นของเหลว มันก็จะไหลลงด้านล่าง ดังนั้นกระบวนการเนี่ยมันก็ได้เกิดการแลกเปลี่ยนมวลสารกันโดยที่ vapor ก็จะไหลจากล่างขึ้นบน และ liquid ก็จะไหลจากบนลงล่างนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจริงๆคำถามคือในหอกลั่นเนี่ยอะไรเป็นตัวที่ให้ความร้อนกับหอกลั่น มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า reboiler reboiler ก็คือเหมือนหม้อต้มธรรมดาเนี่ยค่ะ liquid ที่ออกทางด้านล่างตัวนี้เนาะมันจะมาเข้าสู่ตัว reboiler ซึ่งจะทำหน้าที่ทำให้สารในเนี้ยมันเกิดกลายเป็น vapor และส่วนที่ไม่เดือดเนี่ยก็จะออกเป็น liquid ออกมาที่ด้านล่าง อันนี้เป็นหลักการของการที่ให้ความร้อน ซึ่งในหอกลั่นเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ให้ความร้อนอื่นๆเลย มันมีอุปกรณ์ให้ความร้อนอยู่แค่ที่ reboiler นี่แหละ แต่ประเด็นเนี่ยอาจจะมีการหุ้มฉนวนหรือใช้อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดการที่ความร้อนมันไม่สูญเสียออกไปมากนักนะคะ ต่างๆแล้วแต่จะออกแบบอ่ะคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ vapor ที่มันระเหยเนี่ยมันก็จะออกจากที่มันเดือดเนี่ยมันก็จะออกจากด้านล่างแล้วค่อยๆระเหยขึ้นค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นด้านบน ส่วนด้านบนเนี่ยเมื่อ vapor มันออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเรียกว่า condenser condenser คือเครื่องควบแน่นนะคะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามันควบแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นหมายความว่า vapor ที่ระเหยขึ้นไป มันควบแน่นออกมาเป็น liquid ร้อยเปอร์เซ็นต์ composition ใน vapor กับใน liquid ตรงนี้จึงมีปริมาณที่มันเหมือนกัน composition เดียวกัน เพียงแต่ว่าการที่พอเป็น liquid ลงมาแล้วเนี่ย มันจะมีกระบวนการที่เรียกว่า reflux ก็คือเอา liquid บางส่วนที่ควบแน่นเนี่ยให้มันวนกลับเข้าไปในหอกลั่น เพื่อให้ liquid เนี่ยมันไหลจากล่างจากบนลงล่าง แล้วแก๊สก็ไหลจากล่างขึ้นบนแล้วไหลสวนทางกัน liquid ส่วนที่ไม่ได้ป้อนกลับก็จะออกมาเป็น overhead product อันนี้ก็คือพูดคร่าวๆในเรื่องของหอกลั่นนะคะ ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้เขาก็มีการอธิบายว่าแต่อธิบายสั้นๆครูก็อธิบายเพิ่มให้เนาะคราวนี้โจทย์มีการพูดถึงว่าจากการที่มันกลั่นแยกอัตราส่วนระหว่างเบนซีนโทลูอีนที่ ratio มันเท่ากันเนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกันเนี่ยเนาะแล้วพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ ที่ออกด้านบนประกอบด้วย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โมลเบนซีน ก็คือแสดงว่าด้านบนตัวเนี้ยเขาให้ fraction มาแล้วว่ามันมีเบนซีน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ต้องเป็นโทลูอีน งั้นอนุมานได้เลยว่า T boiling point เนี่ยนะคะของเบนซีนเนี่ยก็จะมีค่าต่ำเมื่อเทียบกับ T boiling point นะคะของโทลูอีนจะมีค่าสูงกว่า ดังนั้นโทลูอีนก็เลยเป็น liquid ออกด้านล่าง เบนซีนก็เลยเป็น vapor ออกด้านบนอ่ะส่วนมีการพูดถึงต่อว่าไอเบนซีนเนี่ยก็จะมีการควบแน่นอย่างสมบูรณ์ด้วยเครื่องควบแน่นก็เมื่อกี้พูดไปแล้ว และแยกออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันอ่าแสดงว่าตรงนี้มีการแยกออกเป็นสองส่วนที่เท่ากันนะคะ แล้วก็แยกตัวหนึ่งกลับเป็นเข้าหอกลั่นไปตัวหนึ่งก็เป็น product ตามที่ได้พูดไปแล้วอ่ะคราวนี้ผลิตภัณฑ์ที่กลั่นได้ด้านบนของหอกลั่นเนี่ยเนาะหรือ overhead product เนี่ยสายที่สองจะย้อนกลับเข้าไปสู่หอกลั่นเป็น reflux ก็คือได้พูดไปเมื่อกี้อ่ะส่วนเบนซีนที่กลั่นได้จากด้านบนก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โมลของเบนซีนที่ออกด้านบนก็คือตัวนี้ ก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โมลเท่ากันนะคะ เพราะว่าเอออย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้เขามีการระบุมานะคะว่าด้านบนเนี่ยมีออกประกอบด้วย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โมลเนาะส่วนเบนซีนที่กลั่นได้ด้านบนนะคะคิดเป็นเก้าสิบ เอ่อ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเบนซีนที่ป้อนเข้าสู่หอกลั่น แต่ว่า ratio หรือ fraction ของเบนซีนเนี่ยที่เป็นแก๊สกับเป็น liquid เนี่ยต้องเป็นเบนซีนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน เพราะมันเป็น fully condensed นะคะ แต่ไอ้คำว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหมายความว่าเบนซีนที่ออกข้างบนเนี้ยมันคิดแล้วเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเบนซีนขาเข้า งั้นจากตรงนี้เรามาช่วยเขียนสมการกันนิดนึงเนาะ เมื่อกี้สมการเราเขียนกันไปแล้ว เราจะได้ว่าอะไรนะ เบนซีนที่ออกด้านล่างตรงนี้ออกตรงนี้ ก็จะเป็น ratio เท่าไหร่จ๊ะ เบนซีนที่ออกอ่ะเบนซีนที่ออกเห็นไหม เขาก็จะมีการพูดว่าเบนซีนที่ออกด้านบนคือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเบนซีนที่ feed ซึ่งเบนซีนที่ feed เรารู้แล้วว่าเรา feed เข้ามา ร้อย โมล per minute เรามีเบนซีน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ fraction ก็คือกลายเป็นเบนซีนที่เข้าคือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณด้วยร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีว่าตัวเบนซีนที่ออกด้านบนที่เป็น เอ่อ overhead product เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นด้านบนตามที่โจทย์เมื่อกี้บอกมานะคะ ทำนองเดียวกัน โจทย์มีการให้อะไรต่อบ้าง โจทย์บอกว่าสำหรับของเหลวที่ออกด้านล่างนะคะ ก็จะมีการไหลเข้า reboiler ก็คือที่เมื่อกี้บอก โดย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของเหลวจะระเหยเป็นไอ และไหลกลับเข้าด้านล่างของหอกลั่น ก็คือที่ครูอธิบายเมื่อกี้ แต่ตรงนี้พูดง่ายๆว่าไอ้ที่เป็นไอตัวเนี้ยคิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ liquid ที่มันเข้า คราวนี้มีการพูดว่าโดยที่เมื่อของเหลวเนี่ยที่ไม่ระเหยก็จะออกมาเป็น bottom product ก็คือตรงนี้คือของเหลวที่มันไม่ระเหยก็จะออกเป็น bottom product อ่ะ โดยกำหนดให้ส่วนประกอบของไอและของเหลวที่ออกจากเครื่องทำความร้อนเนี่ยก็คือคือตัว reboiler เนี่ยแหละมีความสัมพันธ์คือเป็น fraction ระหว่างเบนซีนในแก๊สกับใน liquid วาย บี เท่ากับ สองจุดสองห้า เอ็กซ์ บี นะคะ ทั้งหมดคือข้อมูลที่โจทย์ให้มา โจทย์บอกว่าจงคำนวณหา หนึ่ง ปริมาณของ overhead product และ bottom product ก็คือหาปริมาณที่ออกตรงนี้ก็ออกด้านล่าง ส่วนตัวที่เป็น overhead product เมื่อกี้เราได้คำตอบแล้วถูกไหมว่าออกด้านบนเป็นเท่าไหร่ เพราะก็คือแปลตามโจทย์ตรงๆนะคะ ส่วนตัวที่เป็น bottom product จะหา bottom product ได้ก็แสดงว่าจากรูปนี้ก็ต้องหา flow rate ตัว เอ็น หก ตัวนี้ได้ ใช่ไหมอ่า คราวนี้จะยังไงต่อ เราก็มาดูซิ อีกอันนึงคือหาเศษส่วนมวลของเบนซีนที่ bottom product ก็คือหาตัว เอ็กซ์ บี ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งบอกว่าจงหาร้อยละการกลับคืนของโทลูอีนที่ bottom product ร้อยละการกลับคืนของโทลูอีนก็แสดงว่าถ้าเราหาปริมาณโทลูอีนที่ด้านล่างได้ แล้วเทียบกับโทลูอีนที่เข้าก็จะได้คำตอบ พอเห็นนะคะ จากตัวนี้เมื่อกี้เราได้แล้วว่าด้านบนมี overhead product เท่าไหร่ ถัดมาแล้วถ้าต้องการจะหาตัว bottom product ล่ะ อาจารย์มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เคยเรียน จากข้อนี้จริงๆที่เอามาให้ทำเนี่ย เพราะต้องการจะบอกพวกเราว่า บางครั้งเนี่ยในโจทย์ให้อะไรมา ถ้าโจทย์ไม่ได้ถามข้อมูลที่ให้มาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หมดก็ได้ค่ะ งั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราลองมาดูซิว่าถึงแม้มันจะมีคอนเดนเซอร์มี reboiler มี reflux มี ratio อะไรขึ้นไป แต่ถ้าเรามองเหมือนเดิมว่ามองระบบเป็นระบบรวมก็จะมี in หนึ่งสาย แล้วก็ out สองสายเหมือนเดิมถูกไหม โดยที่ in หนึ่งสายตัวนี้เราให้ basis of calculation ให้ feed มันเข้ามาร้อยโมล ส่วนตัวที่ออกด้านบนจากที่ basis of calculation เราหาได้แล้วด้านบนเนี่ยมีสารออกไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือแสดงว่าเราจะหา flow ของสารที่ออกด้านล่างได้ โดยการทำ overall balance และ component balance นะคะ ซึ่ง overall balance เนี่ยก็คือตามสมการเลย N feed เท่ากับ N ที่ออกด้านบนและออกบวก N ที่ออกด้านล่างนะคะ ส่วน component balance ในเมื่อตัวเนี้ย balance มันก็คือสามารถจะ balance เบนซีนหรือ balance โทลูอีนก็ได้ ในที่นี้ทำเป็น balance เบนซีน ซึ่งเมื่อทำ balance เบนซีนแล้ว เราก็จะเห็นว่าสุดท้ายได้อัตราการไหลของเบนซีนขาออกมา เมื่อได้อัตราการไหลของเบนซีนขาออกมา เมื่อกี้โจทย์ถามหาคือ เศษส่วนมวลของเบนซีนถูกไหม เศษส่วนมวลของเบนซีน เราก็ต้องดูค่ะว่าตัวที่ออกด้านล่างเนี่ย มันมีเบนซีนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ ซึ่งสิ่งที่เราได้เมื่อกี้คือ ปริมาณเบนซีนที่ออกทางด้านล่าง เราก็ต้องหาปริมาณเบนซีนรวม แต่อย่างที่บอกว่ามันมีสองสมการสองตัวแปร มันแก้ได้อยู่แล้ว สุดท้ายคุณจะหา fraction เบนซีนด้านล่างได้ค่ะ ส่วนปริมาณโทลูอีนที่ออกด้านล่าง จะเห็นว่าเหมือนที่ฉันพูดเมื่อกี้เลย คือได้ fraction คูณกับปริมาณรวมของเบนซีนที่รวมที่ออกด้านล่าง แล้วก็หารด้วยปริมาณเบนซีนที่มันเข้าที่โทลูอีนที่เข้าที่ feed นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์จ้ะ